คืนฝนหลอน ผมชื่อเอก คนขับรถพ่วงส่งของที่วิ่งเส้นทางต่างจังหวัดเป็นประจำ คืนเกิดเรื่องเป็นคืนฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลั่นแทบไม่เว้นช่วง ถนนลื่นและมืดสนิท ไฟหน้ารถผมส่องไปไกลได้ไม่เกิน10 เมตร ทั้งสองข้างทางเป็นป่ารกทึบ เงาต้นไม้โยกไหวตามแรงลม ฝนซัดกระจกดังเปาะแปะ เหมือนเสียงใครเคาะเบาๆอยู่ข้างรถ ผมพยายามขับด้วยความระวัง จนมาถึงช่วงถนนตรงยาวที่ขึ้นชื่อว่า ผีดุในหมู่คนขับรถพ่วง แต่ผมไม่ค่อยใส่ใจนัก จนกระทั่ง ผมเห็นร่างผู้หญิงในชุดสีขาว ยืนโบกรถอยู่กลางสายฝนคุณบ้าอะไร มายืนขอความช่วยเหลือกลางดึกแบบนี้ ผมบ่นในใจ แต่ด้วยความสงสาร ผมค่อยๆชะลอรถจนจอดข้างทาง เมื่อมองไปชัดๆ ผู้หญิงคนนั้นหน้าซีดเหมือนคนไม่สบาย ผมลดกระจกลงถาม น้อง เป็นอะไรหรือเปล่า จะให้พี่ช่วยไหม เธอไม่ตอบ แต่ยกมือชี้ไปข้างหน้า ตรงโค้งถนนที่มืดสนิท ลมพัดเส้นผมยาวๆของเธอปลิวปรกหน้า ผมพยายามเพ่งมอง แต่พอเงยหน้าขึ้นอีกที เธอหายไปแล้ว หัวใจผมเต้นโคลงระรำผมหันมองกระจกหลัง เห็นเพียงถนนว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยใครเลย ฝนยังคงตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังลั่น ผมพยายามข่มใจ ขับต่อไปตามถนนที่เธอชี้ แต่สิ่งที่ผมแทบเหยียบเบรกจนรถสะบัด คือสิ่งที่ผมเห็นตรงโค้งนั้น มีซากรถเก๋งสีดำพังยับคว่ำอยู่ในพงหญ้า ไฟเล็กๆที่ท้ายรถยังกระพริบสลับกับแสงฟ้าแลบ ผมลงไปดูพบชายคนขับหมดสติ เลือดอาบหน้า ผมรีบโทรแจ้งกู้ภัย และขณะรอผมเหลือบมองไปที่เงาต้นไม้ไกลๆ เห็นเงาผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ เธอค่อยๆเดินถอยเข้าป่า แล้วหายไปกับสายฝน ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ผมขับผ่านถนนเส้นนี้ในคืนฝนตก ผมอดที่จะมองหาผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ แต่คืนนี้ คืนที่ผมกำลังเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ผมเจอเธออีกครั้งแล้วครับ เธอไม่ได้ยืนโบกมืออยู่ข้างถนน แต่เธอนั่งอยู่บนหลังคารถพ่วงของผม หลังคืนนั้น ผมพยายามทำใจ คิดว่าอาจเป็นแค่ภาพหลอนเพราะความเหนื่อย แต่ความรู้สึกไม่สบายใจติดตัวผมมาตลอด จนกระทั่งอีก2 อาทิตย์ต่อมา ผมได้รับงานขนส่งของในเส้นทางเดิม ถนนสายเปลี่ยวที่เคยเจอเรื่องราวหลอนๆ คืนนั้นฝนไม่ตก แต่บรรยากาศกลับเงียบผิดปกติ ฟ้าปิดสนิท ไร้แสงจันทร์ ไฟหน้ารถส่องไปเห็นเพียงถนนดำๆกับเงาต้นไม้โยกไหวเบาๆ ลมเย็นวูบหนึ่ง พัดเข้ามาจากช่องแอร์ที่ผมเพิ่งปิดไป ก๊อก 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 ผมชะงัก หูผึ่ง มันเสียงอะไร มันเสียงเหมือนมีใครเคาะเบาๆอยู่ที่ท้ายตู้พ่วง ผมพยายามตั้งสติ คิดว่าคงเป็นเสียงพวกโซ่เหล็กหรือประตูท้ายหลวม จึงพยายามมองกระจกข้างเพื่อดู แต่ในความมืดนั้น ผมกลับเห็นเงาตะคุ่มเหมือนคนยืนเกาะอยู่ข้างตู้ บ้าเอ้ย อย่าบอกนะว่า ก๊อก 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 คราวนี้เสียงดังขึ้นเหมือนเคาะจังหวะเดิมซ้ำๆ ผมเหยียบคันเร่งให้รถพุ่งเร็วขึ้นเพื่อเสียงจะหายไป แต่ไม่ เสียงนั้นตามมารัวขึ้น ชัดขึ้น ราวกับมันอยู่ใกล้ขึ้นทุกทีทุกที ผมหักรถจอดข้างทาง คว้าไฟฉายลงไปดูรอบรถ ใจเต้นระส่ำ ลมหายใจร้อนเผากับความหนาวเย็นที่ไม่รู้มาจากไหน ไฟฉายส่องไปตามขอบตู้พ่วง ว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่ร่องเท้า แต่ตอนที่ผมหันไฟฉายกลับไปที่หน้ารถ ผมเกือบทำไฟฉายหล่น ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หน้ารถ ใบหน้าซีดเผือด ผมยาวปรกหน้า เสื้อขาวแนบตัวจากความชื้น เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น และมองตรงมาที่ผมด้วยดวงตาว่างเปล่า เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ ดังมาจากในตู้พ่วง ผมไม่กล้าเปิดประตูท้ายดู ได้แต่กระโจนขึ้นรถ สตาร์ทรถพุ่งออกไป โดยที่เสียงเคาะยังดังตามมาเป็นระยะระยะ ตั้งแต่คืนนั้น ผมไม่กล้าขับเส้นนั้นกลางคืนอีกเลย แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะวันต่อมาตอนที่ผมล้างรถพ่วง ผมเจอรอยมือเปื้อนโคลนเต็มไปหมดที่ประตูท้ายตู้พ่วง ทั้งๆที่ผมมั่นใจว่ามันปิดล็อกมาแน่นหนามาตลอดทาง หลังจากคืนนั้น ผมตัดสินใจไม่ขับเส้นทางสายเปลี่ยวในยามค่ำคืนอีกเลย แต่เหมือนชะตากรรมมันเล่นตลก งานส่งของรอบใหญ่ด่วนสุดๆ บังคับให้ผมต้องกลับมาใช้เส้นทางเดิมอีกครั้ง คราวนี้ผมเตรียมตัวมาดี ติดพระเต็มคอนโซลรถ จุดธูปไหว้เจ้าที่ก่อนออกเดินทาง และพกวิทยุสื่อสารไว้เปิดฟังเสียงคนคุย เผื่อความอุ่นใจ คืนมืดสนิท ลมแรง ฟ้าครึ้ม ฝนตั้งเค้าเหมือนคืนแรกที่ผมเจอเธอ ระหว่างขับรถ รถคันใหญ่โยกตามแรงลม เสียงล้อเสียดกับถนนเหมือนมีใครกระซิบข้างหู วิทยุสื่อสารที่เงียบมานาน ก็เกิดดังขึ้น ช่วย ช่วยด้วย เสียงผู้หญิงแผ่วเบา แทรกขึ้นมาในสัญญาณวิทยุ ผมขนลุกวาบ หันไปมองวิทยุ สัญญาณไฟมันกระพริบเหมือนมีคนส่งมา แต่ไม่มีใครตอบกลับ อยู่ตรงโค้ง ช่วยชุนด้วย เสียงนั้นสะอื้นเจือโหยหวน ผมแทบปล่อยพวงมาลัย ความกลัวจับใจ แต่ความรู้สึกบางอย่างบอกให้ผมต้องไปดู ผมขับต่อไปจนถึงโค้งมรณะ โค้งที่คืนฝนตกครั้งก่อนผมเคยช่วยคนประสบอุบัติเหตุ ตรงนั้น ไฟหน้ารถส่องไปเห็นเงาตะคุ่มคล้ายรถอีกคันจอดอยู่ ผมจอดรถ เปิดไฟฉาย ลงไปดู แต่สิ่งที่ผมเห็นทำเอาหัวใจแทบหยุดเต้น ตรงนั้นมีซากรถเก๋งเก่าที่พังยับจนสนิมเกาะเต็มไปหมด ชัดเจนว่าอุบัติเหตุเกิดมานานหลายปีแล้ว แต่ที่หน้ารถมีดอกไม้แห้งๆกับป้ายเล็กๆเขียนด้วยลายมือจางๆว่า หลับให้สบาย วิญญาณสาวนิรนาม ในจังหวะนั้น ลมแรงพัดวูบหนึ่งทำให้ผมเห็นเงาร่างผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่หลังซากรถ เธอจ้องมาที่ผม น้ำตาไหลเป็นทาง ก่อนที่ร่างจะค่อยๆเลือนหายไปกับสายฝน เสียงในวิทยุดับลง ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ ตั้งแต่นั้นมา ถนนเส้นนี้ไม่เคยมีใครเจอเธออีกเลย เหมือนเธอได้คนช่วยครั้งสุดท้าย แล้วจากไปอย่างสงบ แต่สำหรับผม เสียงในวิทยุคืนนั้น และสายตาสุดท้ายของเธอ ยังคงตามหลอกหลอนในความฝันทุกคืน จบเรื่อง หรือจริงๆแล้ว มันเพิ่งเริ่มต้น ใครจะไปรู้ว่า เธอจากไปจริง หรือเพียงแค่รอเหยื่อรายต่อไปในคืนฝนหลอน